มันเป็นความชื่นใจครับ เป็นความภูมิใจครับ ผมเชื่อมั่นว่าหลายคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าวันนี้ครับ เราเริ่มเห็นประเทศไทยทยอยดีขึ้น แบบเห็นได้ชัดเจน ซึ่งจริงมีหลายช่องทางครับ ที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเจริญขึ้น แต่ผมเองก็อยากเป็นส่วนหนึ่งครับ ที่จะเสนออีกหนึ่งช่องทางครับ คือการที่ญาติครับ ได้ทยอยมาลองจริงตั้งแต่ขั้นที่ สิบเอ็ด ถึงขั้นที่ สิบห้า เลื่อนลงไปดูใน playlist ได้เลยนะครับ ก็มาขอโอกาสนะครับ อยากให้ลองจริงครับ ก็เลยบอกต่อวิดีโอนี้ไปในทุกๆวันในหลายๆช่องทาง ถ้าเกิดว่าญาตินะครับ เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยบอกต่อเป็นอีกหนึ่งแรงนะครับ เป็นภาพที่คนไทยได้ลองจริง จากนั้นครับ คนไทยทยอยดีขึ้น มีคุณภาพเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้น ส่งผลให้ประเทศไทยของเราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นในหลายๆด้านมาครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในขั้นต้นนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่าง ลองทำความเข้าใจกันดูนะครับ ลองนึกตามให้เห็นภาพชัดเจนไปเลย ตัวอย่างที่หนึ่งครับ มีเด็กหญิงคนหนึ่งครับ เป็นคนไทยก็คือเธอเป็นสาวแล้วแหละนะครับ เธอกลายเป็นนักร้องนักเต้นของวงเกาหลี มีชื่อเสียงไปทั่วโลกครับ เธอร้องเต้นเก่งมากๆ ร่ำรวยมากๆด้วย แต่เรามองแบบลองนึกย้อนกลับไปครับ ในวัยเด็กของเธอ เธอก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ ไม่รู้ว่ามีจุดใดบ้างที่ทำให้เธอสนใจการร้องการเต้นอย่างมากๆ แล้วก็มีจุดเปลี่ยนที่เธอได้ได้มีโอกาสไปคัดตัวในเรื่องของการเข้าไปสู่วงของเกาหลี ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สองครับ มีเด็กหญิงคนหนึ่งครับ มาออกรายการทีวี เธอกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้าน แต่ถ้ามองย้อนกลับไป เธอเป็นเด็กหญิงที่เกิดในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นหนี้จากการไปค้ำประกันคนที่หนีหนี้ เธอก็เริ่มต้นการขายของครั้งแรกนะครับ ไม่ทราบว่าก่อนหน้านั้นมีการขายอย่างอื่นหรือไม่ แต่สิ่งที่เธอกล่าวถึงก็คือ เธอเริ่มจากการเก็บขยะขายครับ จากนั้นครับ นึกถึงประเทศสิงคโปร์ครับ มีการจัดอันดับทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของผู้คนนะครับ เรื่องของสังคมการเมืองอะไรก็แล้วแต่ สิงคโปร์อยู่ในอันดับที่สูงมากๆ มีค่าคะแนน มีค่าตัวชี้วัด ซึ่งเป็นประเทศที่ดีมากๆ แต่ลองนึกย้อนกลับไปครับ ประเทศสิงคโปร์เคยเป็นประเทศที่มีปัญหา ขนาดที่สหพันธรัฐมาลายูเนี่ยไม่ยอมให้อยู่ในในเครือเดียวกันอ่ะ คือไม่ยอมให้เป็นประเทศเดียวกัน จะต้องแยกไปเป็นประเทศของตนเองประเทศเดียวก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้ประเทศไทยของเราเจริญแบบสิงคโปร์นะครับ อ่ะ ผมเองนะครับ ขอเสนอว่าเราสามารถทำให้ประเทศไทยของเราเจริญได้ยิ่งกว่าสิงคโปร์ แล้วก็ไม่ยากอะไรเลยครับ ขอเพียงญาติครับ ไม่คิดมากครับ ยังไม่ต้องไปดูต่อก็ได้นะครับ แค่บอกต่อวิดีโอนี้ไปโดยไม่คิดมาก แนวคิดก็คือจะมีคนว่าผมบ้าก็ได้ ที่ทำให้ประเทศไทยดีขึ้นกว่าสิงคโปร์แบบเยอะๆ โดยที่ใช้เวลาไม่นานนัก จะว่าผมบ้าก็ได้ หรือ คิดไปอีกทางหนึ่งก็คือลองพิสูจน์ลองสักตั้งอ่ะผ่านประเทศสิงคโปร์ไปนะครับต่อไปครับไปดูที่ พระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าครับ หลายท่านเคารพนับถืออย่างมากมองย้อนกลับไปในวัยเด็กท่านเป็นเจ้าชายครับเริ่มเกิดโอเคท่านบอกว่าท่านเป็นผู้เลิศในโลกเกิดมาเดินได้เจ็ดก้าวมีดอกบัวมารองรับแน่นอนครับเป็นผู้วิเศษ แต่พระองค์ท่านกล่าวไว้เองในพระไตรปิฎก พระองค์ท่านเคยเกิดเป็นคนที่แบบผิดศีลข้อสามจากนั้นก็เกิดเป็นคนที่ผิดเพศมีปัญหาเรื่องความรักอีกหลายภพชาติแปลว่าอะไรครับแปลว่าพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าของเรานะครับ ท่านก็เคยเป็นคนธรรมดาที่เคยทำผิดเช่นเดียวกันแล้วจุดใดที่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจากนั้นครับ เป็นตัวอย่างที่ห้าครับ ผมเองครับเมื่อวันเสาร์ที่สิบเอ็ดนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพาลูกหลานไปเล่นด้วยกันนะครับแล้วลูกหลานเขาก็หยิบมือถือมามาเล่นเกม อาร์ โอ วี กัน เล่นกันไปสักพักเด็กเจ็ดขวบเริ่มหน้าเสียเหมือนกับหมดกำลังใจเพราะว่า โดนตัวละครของเด็กอายุสิบเจ็ดเนี่ย ฆ่าแบบรวดเร็วมากนะครับผมก็ไปนั่งดูผมก็นึกหาว่าจะทำให้เด็กเจ็ดขวบเนี่ยเริ่มมีมีกำลังใจขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมก็เลยลองคุยกับเด็กอายุสิบเจ็ดอ่อนให้น้องหน่อยเขาเขาเขาบอกว่าเขาอ่อนให้ไม่ได้เขาเอาเต็มที่แล้วผมบอกว่าอ่ะถ้างั้นให้ผมลองเล่นให้ สรุปครับ ภาพที่เกิดขึ้นก็คือเด็กสิบเจ็ดนะครับ มีความสามารถแบบเอาชนะเด็กเจ็ดขวบได้แบบเก่งมากๆนะครับแบบฆ่าตัวเด็กเจ็ดขวบได้เร็วมากๆทั้งที่เขาไม่ได้ เล่นเต็มที่ แต่พอผมไปเล่นตัวละครของเด็กอายุสิบเจ็ดในเกมเดียวกันยังไม่พ่ายแพ้เด็ดขาดเป็นการดวลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สรุปครับผมผมเองเนี่ยถึงอายุสี่สิบกว่าแล้วนะครับโดนเด็กอายุเจ็ดขวบนะครับ เอาชนะได้ง่ายดายมากๆเขาก็เริ่มดีใจยิ่งขึ้นเด็กอายุสิบเจ็ดก็บอกว่าโอ้จะทำเขาแพ้เกมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เขาไม่ได้เล่นนะครับเป็นผมเล่นคือผมพยายามแล้วนะแต่เด็กเจ็ดขวบก็ชนะผม นึกภาพครับ ในเรื่องนี้นะครับผมอยากให้นึกภาพที่ นักฟุตบอลคนที่เก่งเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองของโลกแล้วกันนะครับลองว่าชีวิตนี้เนี่ยเขาไม่ได้เล่นฟุตบอล ชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จมากมายขนาดนั้นหรือไม่โอ้โหนักฟุตบอล รวยเป็นระดับพันล้านหมื่นล้านเลยนะครับ ลองคิดว่าเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลผมกำลังจะพูดถึงอะไรครับ คนเราทุกคนครับทำอะไรได้หลายอย่างชีวิตนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอรูปแบบที่ใช่ของชีวิตเจออาชีพที่ใช่ เจอเกมชีวิตที่ใช่จริงๆของตนเอง มันจะดีไหมครับอยากให้ลองนึกถึงว่า อืม ที่เรา อาจจะแบบชีวิตรุ่มๆดอนๆอาจจะไม่เต็มที่เนี่ยนั่นอาจจะไม่ใช่เกมของเราเหมือนกับผมซึ่งไม่สามารถไปเล่นเกม อาร์ โอ วี ชนะเด็กเจ็ดขวบซึ่งแบบต่างชั้นกับเด็กอายุสิบเจ็ดอย่างมากได้การที่เรามีเกมชีวิตของเราเองรูปแบบที่เราถนัด รูปแบบที่เราจะไปเริ่มเล่นจนถนัด อยากให้มองว่าจุดนี้เป็นจุดที่ มีความสำคัญมากๆเรามาที่แผนภาพนี้ครับ สรุปง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าญาติไปลองทำความเข้าใจขยายความด้วยตนเองแล้วก็พยักหน้าอะไรบางอย่างเองจากห้าภาพที่กล่าวไปแล้วนะครับเรามาลองเปรียบเทียบกับเครื่องมือสี่ชุดที่ผมจะ เสนอไปนะครับในแผนภาพนะครับในแผนภาพนี้แหละนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับคนที่แบบไม่ยอมครับ ลองใส่ใจดูใส่ใจเรียนรู้บอกสอนตนเอง ทำการบ้านอยู่บ่อยๆเพื่อที่จะ หาจุดเปลี่ยนหรือจุดเริ่มแบบดีๆของตนเองแบบของตนเองเลยครับจะเป็นเกมเป็นอาชีพเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตคือคนเราเนี่ยเราถ้าเราใช้ชีวิตไปแบบเดิมๆมันก็จะทรงๆบางคนแบบทรงๆสุดๆด้วยบางคนแบบค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าเราใส่ใจให้ได้จุดเปลี่ยนจุดเริ่มแบบดีๆของเราจริงๆเนี่ยโอ้โหอยากให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่น่าลองนะครับจากนั้นครับสูตร หนึ่งพัน วันยกตัวอย่างครับผมเป็นคนขี้เกียจแต่ถ้าผมตั้งใจเปลี่ยนว่าอืมต่อไปเราจะไม่ขี้เกียจไม่มานอนดูทีวีกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยไม่มานอนขี้เกียจอยู่แล้วแต่เราจะสั่งตนเองให้ไปที่สวนสาธารณะทุกวันไปเดินไปวิ่งไปพยายามหาทางที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของตนเองเนี่ยดียิ่งขึ้นทุกวันครับวันแรกๆเราจะไม่เห็นผลจะไม่เท่าไหร่บางทีเป็นการฝืนด้วยซ้ำไป แต่การที่ฝืนตนเองให้ครบหลักสิบวันเนี่ยเราจะเริ่มคุ้นชินเราจะเริ่มเคยแต่ถ้าไปถึงหลักร้อยวันมันจะมีอะไรดีๆมันจะไหลลื่นนะครับมันจะไปได้ดียิ่งขึ้นเราจะเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นแต่นั่นไม่ใช่แค่การวิ่งไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพแต่เป็นเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตที่เราจะสามารถออกแบบเองแล้วไปลองโดยแรกๆมันจะฝืนหน่อย แต่ถ้าครบพันวันแล้วเนี่ย มันจะมีผลต่อความเคยชินนิสัยสมองการเรียนรู้นะครับรวมถึงการที่เราจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายได้คล่องขึ้นจากนั้นครับเป็นแบบที่สามครับอยากให้นึกภาพเปรียบเทียบครับว่าการที่เราหาเงินไม่เก่งการที่เราไม่ถนัดทางด้านใดเนี่ยบางครั้งนะครับความถนัดของเราอาจจะเป็นแค่วัยทารกแต่ธรรมชาติของทารกขอแค่เขาร้องเขาขยับตัวเขาพลิกคว่ำเขาเกาะไต เขาเริ่มเดินต่อแต่เขาเริ่มเดินวิ่งได้คล่องขึ้นเราเองก็เช่นเดียวกันเราอยากทำอะไรได้ตอนนี้เราอาจจะเป็นแค่ทารกแต่ถ้าเราขยับไม่เลิกนะครับเราเพียรพยายามไม่เลิกเราไม่รู้มากหรอกนะครับบางครั้งมันเป็นเหมือนทารกซึ่งจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ซึ่งบางคนเป็นคุณหมอบางคนมีความสารู้ความสามารถเยอะแยะมากมายจากนั้นครับมันเหมือนการเคาะสนิมแรกๆเนี่ยมันเคยขี้เกียจมานานนะพูดง่ายๆมันเคยเป็นสนิมมานาน เราแค่ไปลองทำมันไปขยับตัวนะครับต่อไปครับแบบที่สี่ครับ เรามาช่วยกันได้ครับที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ทุกวันนะครับ แท้จริงสิ่งที่ อยากจะทำจริงก็คืออยากเจอใครสักคนซึ่งมาคุยกัน แล้วเรามาออกแบบเกมซึ่งคือเล่นเกมคนเดียวเนี่ยมันก็โอเคแต่ถ้าเล่นเกมกับคนที่เล่นไปด้วยกันได้ดีเนี่ย มันจะดีได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ไม่ได้บอกว่าเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับแต่มันเป็นเกมชีวิตของเราเองซึ่งจะทำให้เรามีความพึงพอใจด้วยเกิดผลดีด้วยเรามองหน้ากันแล้วเรา พยักหน้าให้กันได้แบบ จากใจจริงๆนะครับ อยากให้มองว่าคือถ้าผมขอได้นะผมจะกราบขอความกรุณานะครับขอร้องนะครับ อยากให้พวกเราครับบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปบ่อยๆโดยไม่คิดมากคือคนเราเนี่ยมีดีอยู่แล้วเพียงแต่บางครั้งเนี่ยเราไปติดอยู่กับแบบเดิมๆแล้วเราคิดว่านั่นคือชีวิตของเราแต่ในการที่เราเกิดมาแล้วเราตายได้เนี่ย ชีวิตของเราอาจจะทำได้ดีกว่านั้นนะครับมันอาจจะมีสิ่งที่คุ้มค่ามากกว่าการที่เราจมอยู่กับชีวิตแบบเดิมๆนะครับ คือบางครั้งเนี่ยแค่เปลี่ยนนิดเดียวเองนะครับการเปลี่ยนนั้นมันไม่ได้ง่ายหรอกครับคนคนหนึ่งคนที่ขี้เกียจ จะลุกออกไปเดินวิ่งทุกวันแต่มองแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรถึงตรงนี้ผมก็ขอสารภาพนะครับว่าผมทำวิดีโอมาหกร้อยวิดีโอจากนั้นเนี่ยผมก็ยอมรับว่ามันเยอะเกินไปก็มาทำเป็นอีกสิบขั้น ก็ลองส่งต่อไปก็อยากให้ญาติครับ บอกต่อวิดีโอขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สิบให้ญาติได้ไปลองเองแต่ญาติก็นอกจากไม่ลองแล้วก็ยังไม่บอกต่อผมไม่ได้โทษญาตินะครับคือผมเองอาจจะทำวิดีโอเนี่ยไม่เร้าใจไม่น่าสนใจเองแต่ผมก็ขอกราบครับ คือนึกภาพง่ายๆครับเด็กสองกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ย ชอบลอกการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ลอกตลอดเลยแต่อีกกลุ่มนึงครับ ตั้งใจทำการบ้านด้วยตนเองทำโจทย์ด้วยตนเองหาโจทย์ยากท้าทายตนเองให้ทำโจทย์คณิตศาสตร์ให้ดียิ่งขึ้น พูดง่ายๆนะครับก็จะแตกต่างกัน พลังของการที่เราไปตอบเองเลือกเองเนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมก็เลยอยากจะกราบขอร้องครับเป็นอีกครั้งหนึ่งแบบเป็นครั้งท้ายๆแล้วนะครับว่า อืมผมจะบอกต่อวิดีโอ ขั้นที่สิบเอ็ดนี้ไปบ่อยๆตลอดทุกวันนะครับก็อย่าว่าผมเลยนะครับถ้าขอร้องได้ก็คืออยากให้ไปลองเองนะครับเพราะหลังจากนี้นะครับ พอขั้นที่สิบสองเนี่ยมันเป็นความใส่ใจครับแต่การที่เราใส่ใจด้วยความสดชื่นแจ่มใสด้วยสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีเนี่ย จ้องจะดีด้วยจะทำให้เรารู้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราจะเลือกไปต่อได้เองครับจากนั้นครับการที่เราไป ผ่านกระบวนการบางอย่างไปลองจริง จนเรารู้รู้สึกว่ามันใช่จริงๆอ่ะด้วยตัวเองนะครับ ก็จะไปต่อได้เองเป็นตัวเลือกแล้ว ขั้นที่สิบสี่นะครับ ขั้นนี้จะยาวหน่อยนะครับคือแค่เพียงญาติไปลองมันไม่ง่ายนะครับแต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่มันต้องลองให้ถึงจุดของมัน จนไปสัมผัสความมหัศจรรย์ด้วยตัวเราเอง คือจริงๆแล้วฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าหลายคนเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วแหละนะครับ ก็ขออภัยในส่วนนั้นนะครับ ซึ่งมาเฉลยนะครับ ตั้งแต่ขั้นที่ สิบเอ็ด จนถึงขั้นที่ สิบห้า ก็ส่วนหนึ่งก็ยอมนะครับ ยอมเพราะว่ารักและจริงใจจริงๆนะครับ คือถามว่าผมเก่งไหมผมดีไหม มันไม่เกี่ยวกับว่าผมเก่งไหมหรือดีไหมนะครับ มันเกี่ยวกับว่า คนไทยที่เก่ง มีอีกเยอะนะครับ คือเราจะแข่งกันก็ได้ เราจะไปเอาเปรียบทำแบบล่าอาณานิคมทำสงครามกันค้ากำไรก็ได้ หรือเราจะมา ร่วมด้วยช่วยกันผสมผสานความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายเนี่ย มาสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับ คือคนเราครับ จะออกไปเก็บเห็ดก็ได้ หรือเราจะมาสร้างโรงเพาะเห็ดแบบดีๆก็ได้ แปลว่าคนเราเนี่ยจะใช้มือทำงานก็ได้ หรือจะมุ่งมั่นไปพัฒนาเครื่องมือทำงานทุกวันนี้นะครับ พัฒนาไปถึงปัญญาประดิษฐ์เรียบร้อยแล้ว ก็ขั้นที่ สิบสี่ อาจจะนานหน่อย จากนั้นครับขั้นที่ สิบห้า ครับ ขอเพียงแค่คนเราครับ ไปเพิ่มพลังเอาดีจริง แล้วเรามีเกมมีเวทีที่ดีอย่างต่อเนื่อง ชีวิตของเราก็จะดียิ่งขึ้นได้ง่าย ขั้นที่ สิบห้า นะครับ คือมันไม่ใช่ลักษณะที่แบบ เป็นลักษณะแบบเคร่งเครียดนะครับ ผมอยากให้พวกเราออกแบบเกมดีๆ ที่คนเราจะก้าวเข้าไปเล่นได้แบบดีๆนะครับ ก็ ขอความกรุณานะครับว่า ไม่อยากให้คิดมากครับ กรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับ ไอ้ดามมันจริงใจจริงๆนะครับ คิดง่ายๆแค่นั้นนะครับ จะมองว่ามันเป็นบ้าก็ได้ แต่ขอให้บอกต่อไป เพราะญาติของเราเนี่ยจะสามารถมาพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง